เมียผมจะกอดเดือนหน้านี่ ว่า ผมยังไม่ได้ลูกครับลูกเมียผมเลย
คนที่เสียชีวิตนอกจากจะเป็นเด็กแล้วมีครูพี่เลี้ยงด้วย ครูพี่เลี้ยงที่เสียชีวิตเนี่ยญาติไปถึงเข่าทรุดเลย เพราะคนที่เสียชีวิตคือนางสาวสุภาพรคนนี้อายุ 26 ปีเท่านั้นเอง ครูพี่เลี้ยงท่านนี้ค่ะ ถูกยิงในขณะที่ตัวเองกำลังท้อง และกำลังจะคลอดในเดือนหน้าแล้ว ซึ่งสามีของครูพี่เลี้ยงท่านนี้นะคะ คุณเสกสรรอายุ 28 ปี ตอนที่ทราบข่าวว่ามีการกราดยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นห่วงมากนะ แต่จังหวะที่ไปถึงแล้วเห็นว่าภรรยาของตัวเองเสียชีวิตไปพร้อมกับลูกในท้องที่จะคลอดเดือนหน้า ล้มทั้งยืนและพูดว่าเมียผมจะคลอดเดือนหน้า ผมยังไม่ได้เห็นหน้าลูกผมเลยค่ะ
อยู่กับเมียผมด้วย
โอ้ยน้องหลาเอ้ย
เมียผมจะกอดเดือนหน้านี่ ว่า ผมยังไม่ได้ลูกครับลูกเมียผมเลย
ยิงตัวตายที่บ้านละ
มันยิงตัวตายแล้วมึงมันไปฆ่าลูกมัน
ลูก
ไปฆ่าลูกมันนอนกอด
ไปฆ่าลูก
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียทุกท่านนะคะ แล้วก็เข้าใจคุณ